จงสอนลูกให้เป็นผู้จัดการทีมฟุตบอลนะครับไม่ใช่นักฟุตบอล และนี่คือคำพูดของคุณอนันต์ อัศวโภคินเจ้าของ Land and House ครับมุมมองมาจากการลงทุนของเขาจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับสวัสดีทุกคนนะครับผมคิมครับคุณอยู่กับช่อง Property Property Expert นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยจะมาคุยกันถึงมุมมองความคิดกลยุทธ์การลงทุนของนักลงทุนอสังหาริมทรัพย์ของประเทศไทยนะครับวันนี้อยู่คุณอนันต์ อัศวโภคินเจ้าของบริษัท Land and House จำกัดมหาชนนะครับซึ่งมีความมั่งคั่งอยู่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านเหรียญสหรัฐนะครับก็ประมาณ สามจุดหก หมื่นล้านบาท ซึ่งครอบครัวของคุณอนันต์ อัศวโภคินเนี่ยทำอสังหามาอยู่แล้วนะครับซึ่งตอนนี้เขาเรียนจบเนี่ยเขาก็จะทำพวกเกี่ยวกับ ไอ ที เกี่ยวกับ ไอ บี เอ็ม อะไรพวกนี้นะครับเป็นบริษัท ไอ บี เอ็ม นะแต่คุณแม่เขาบอกว่าเฮ้ยคนอ่ะเพิ่มขึ้นตลอด แต่ที่ดินไม่เคยเพิ่มขึ้นไม่เคยงอกขึ้นเลยนะและเนี่ยลงทุนในที่ดินหรือว่าทำเกี่ยวกับที่ดินบ้านเนี่ยเฮ้ยรุ่งกว่าแน่นอนและนั่นก็เป็นความคิดแรกนะที่คุณอนันต์เนี่ยมาลงทุนมาทำอสังหาริมทรัพย์ในเมืองไทยแล้วก็ก่อตั้งบริษัท Land and House ขึ้นมานะครับด้วยไอ้มุมที่บอกว่าที่ดินมันไม่เคยงอก ซึ่งนี่ก็คือจริงของเขาอะนะฮะทุกวันที่ผมฟังคุณอนันต์เนี่ยผมจะยินมุมมองความคิดที่ไม่ค่อยเหมือนใครนะครับอย่างเช่นมีความคิดหนึ่งที่เคยบอกว่าเฮ้ยคุณอนันต์เนี่ยจะเป็นคนที่ให้ก่อนรับนะเลือกจะให้ก่อนรับนะครับอย่างเช่นในการก่อสร้างบ้านเนี่ยนะครับมันมีประเด็นคือว่าเขาจะขายใบจองกันอย่างเช่นคุณจองบ้านก่อนเลยค่อยผ่อนดาวค่อยมัดจำเอ่อผ่อนทีละงวดงวดอะไรเงี้ยแล้วพอบ้านเสร็จค่อยมารับบ้านไปแต่คุณอนันต์เนี่ยมีมุมมองที่ไม่เหมือนคนอื่นนั่นคือการ สร้างบ้านพร้อมอยู่เลยก็คือมาปุ๊บจ่ายวันนั้นไม่ต้องทำการจองนะครับเคยได้ยินเขาบอกว่าเอ่อการที่เราขายใบจองเนี่ยเหมือนเราให้คนมาดูในสายพานโรงงานเนี่ยเห็นบ้านกำลังก่อสร้างอยู่ถูกไหมแต่แทนที่เราจะเอา product ที่สำเร็จไปให้เขาเลยถึงแม้ว่าจะราคาสูงกว่านิดหน่อยเนี่ยแต่คนก็ยอมจ่ายนะครับเพราะว่ามันสบายใจไงบ้านพร้อมอยู่มันดีกว่าอยู่แล้วทุกคนเห็นทุกอย่าง detail ครบตั้งแต่วันแรกเห็นภาพใช่ไหมครับหากเรามองในมุมของคนซื้อบ้านเนี่ยมันก็เป็นความจริงเนาะถ้าเราแบบจะซื้อบ้านสักหลังนึงอยู่เป็นสิบปียี่สิบ สามสิบปีหรืออยู่ตลอดชีวิตเนี่ยถ้าเราได้เห็นบ้านก่อนเฮ้ยเราก็ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นพอเห็นภาพใช่ไหมครับคุณเนี่ยมีแนวคิดที่ไม่ค่อยเหมือนคนอื่นอยู่หลายอย่างนะซึ่งผมเองก็ชอบอันดับหนึ่งเลยก็คือว่าเฮ้ยเขาบอกว่าอันดับไม่สำคัญเท่ากำไรนะครับวันนี้เนี่ยคุณเป็นอันดับที่หนึ่งโอ้โหยอดขายมหาศาลเลยร่ำรวยมากดูเท่มากแต่กำไรคุณน้อยอ่ะไม่มีประโยชน์อะไรครับสุดท้ายแล้วไปที่กำไรครับกำไรลงทุนน้อยกำไรเยอะอันเนี้ย work กว่าเขาชอบมากกว่าที่จะเป็นที่หนึ่งนะครับเทคนิคหนึ่งของคุณอนันต์ที่แบบโดดเด่นมากเลยเขาบอกว่าเขาเป็นคนที่ซื้อที่ดินตาบอดอยู่นอกๆเนี่ยได้เก่งมากต่อราคาได้ดีมากหรือหาดีได้ดีมากนะครับซึ่งราคาต่ำกว่าติดถนนอย่างแน่นอนและเขาสามารถเพิ่มมูลค่าที่ดินจำพวกนี้ได้ครับในอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะครับยิ่งคุณสามารถซื้ออสังหาที่คนเมินคนมองข้ามหรือคนที่ไม่อยากจะไปดูแลมันเช่นตาบอดเนี่ยบอกไปทำทางออกขึ้นมาได้กว่าจะทำ รวมแปลงได้เนี่ยมันค่อนข้างยาก แต่ความยากในอสังหาริมทรัพย์ก็นำมาซึ่งโอกาสและก็กำไรที่รออยู่นะฮะคุณนั้นบอกต่ออีกนะครับว่าเขาเนี่ยในบรรดาธุรกิจของเขาเนี่ยเขาชอบโฮมโปรมากที่สุดนะครับตอนนี้เขาเพิ่งเริ่มทำโฮมโปรเขารู้สึกว่าเออจะก่อสร้างทั้งสิ่งสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันต้องไปหลายที่เช่นกระเบื้องก็ต้องทีนึงตู้เย็นเครื่องใช้ไฟฟ้าก็ทีนึงจะเอาปูนก็อีกที่นึงซึ่งมันลำบากมากเขาเลยคิดว่าจะเป็น one stop service หรือเป็นห้างร้านทุกอย่างที่จะรวมทั้งวัสดุก่อสร้างนะครับทั้งฮาร์ดแวร์ทั้งของใช้เฟอร์นิเจอร์อยู่อยู่ที่เดียวกันไปเลยแล้วเขาก็ทำมาปุ๊บมันเป็นโมเดลที่แบบง่ายแต่แบบมันก็ไม่มีใครทำนะฮะความเทพของ Home Pro คือว่าเหมือนแบบเป็นเหมือนโกดังครับแล้วก็มีสินค้าวางๆคล้ายๆแมคโครนึกภาพไหมแล้วก็จะมีเซลล์แต่เซลล์เนี่ยไม่ใช่เซลล์ของคุณอนันต์นะครับหรือไม่ใช่ของ Home Pro แต่ว่าเป็นเซลล์จากทางผลิตภัณฑ์หรือเซลล์ทาง Product หรือทางแบรนด์เนี่ยเข้ามาเชียร์สินค้าของเขาเองครับแปลว่าจริงแล้วเนี่ยเขาแม้จะไม่มีต้นทุนอะไรเลยเพราะสินค้าที่วางอยู่ก็เป็นสินค้าของทาง แบรนด์มาฝากวางถูกไหมเขาไม่ได้ซื้อมาเก็บก่อนนี่เขาก็ขายได้แล้วค่อยจ่ายตังค์ get ใช่ไหมครับนั้นโมเดลของ Home Pro เนี่ยเป็นแบบแทบไม่มีต้นทุนเลยอ่ะซึ่งผมว่าอันนี้ฉลาดมากเลยครับเรื่องราวของ Home Pro เนี่ยมีสิ่งที่น่าสนุกอีกหลายอย่างเลยนะครับซึ่งมีครั้งหนึ่งเขาเออคุณนันเนี่ยก็จ้างผู้บริหารจาก retail หรือว่าค้าปลีกที่หนึ่งมาเนี่ยนะครับก็บริหารอย่างดีเลยเพราะว่าเคยบริหารบริษัทค้าปลีกใหญ่มาถูกไหมฮะแต่เขาตั้งใจว่าเฮ้ยกำไรนิดเดียวพอแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็บอกให้ขายเยอะให้เขารู้สึกว่ามาที่นี่ถูกสุดนะครับคุณนั้นก็เลยบอกว่าถามโง่ๆเลยนะครับเออทำไมต้องต้องขายถูกที่สุดด้วยล่ะนะฮะอันนี้เป็นสถานที่มันเจ๋งสำหรับผมมากผมรู้สึกว่า คนส่วนใหญ่เราบริหารเนี่ยเขาจะต้องถูกที่สุดจะได้ดึงลูกค้ามากที่สุดแต่คุณนายบอกว่าเฮ้ยไม่จำเป็นต้องขายถูกสุดหรอกนะเราขายความสะดวกขายบริการขายความมั่นใจขายแบบเออพูดอย่างนี้ดีกว่าแล้วก็เพิ่ม margin เอาจาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสมมติได้ร้อยหนึ่งเนี่ยเพิ่มเป็น สองเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บเฮ้ยได้สองร้อยนี่มันเท่าตัวเลยนะทำไมคุณเอาแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ล่ะอันนี้เป็นมุมมองที่เจ๋งของคุณอนันต์นะครับคุณอนันต์กล่าวต่อนะครับว่าปกติคนพูดถึงการเติบโตเนี่ยแต่ว่าเขาไม่ค่อยพูดคุยถึงด้านคุณภาพนะปกติคุณภาพจะมีอยู่สามอย่างนะในการเติบโตนะหนึ่งคือคุณภาพของสินค้านะครับสองคือคุณภาพของการบริการนะครับและสามคือคุณภาพของเวลานะครับเวลาหมายความว่าถ้าคุณส่งมอบได้อย่างรวดเร็วเนี่ยครับทันท่วงทีเนี่ยครับการเติบโตทุกอย่างก็จะมาเองนะหนึ่งคือสินค้าดีสองคือบริการสามคือเวลาที่ดีเนี่ยเดี๋ยวคุณโตเองนะครับนี่คือ mindset สามอย่างของคุณอนันต์ครับแนวคิดต่อไปนะครับเขาบอกว่าถ้าคุณคิดต่างจากคนอื่นนะมีสองทางให้เลือกนะหนึ่งคือไม่เจ๊งก็เจริญรุ่งเรืองไปเลยนะครับเขาบอกตลอดเส้นสุขุมวิทเนี่ยนะครับในเส้นสุขุมวิทเส้นถนนสุขุมวิทที่แบบใหญ่ๆนะเขาบอกว่า มีศูนย์การค้าหนึ่งเนี่ยที่ได้ค่าเช่าเยอะสุดเนี่ยนั่นคือมาบุญครองนะครับมาบุญครองก็คืออยู่ตรงสยามถูกไหมฮะซึ่งรอบข้างเนี่ยก็เป็นห้างหรูๆและหราดูเจ๋ง สุดยอดเลยในถนนสายนี้ แต่มาบุญครองเป็นห้างที่ค่าเช่าแพงที่สุด เพราะว่าคิดต่างครับ เพราะว่าจับตลาดกลุ่ม C เลย ราคา C เลย ถูกไหมฮะ แต่ที่อื่นอาจจะจับแพงๆหรูๆแปลว่าคิดต่างเนี่ยไม่เจ๊งก็รุ่งไปเลยครับและอันนี้เนี่ยก็เลยจึงเป็นที่มาของคุณอนันต์ที่สร้าง Terminal ยี่สิบเอ็ด นะครับ ที่แบบว่าไม่ต้องจับตลาดหรูหรอกถึงไม่เป็นเส้นที่หรูหราก็ตาม เฮ้ยจับตลาดแบบว่าของ local ไปเลยของ โอท็อป ไปเลย ไม่ต้องเป็นของแบรนด์เนมหรอกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นมุมมองที่เจ๋งมากนะครับ และข้อสุดท้ายเนี่ยคุณอนันต์บอกว่าอย่าต่อสู้กับคู่แข่งที่เจ๋งกว่านะครับ อย่าให้คู่แข่งเป็นคนตั้งกติกาให้คุณครับ อันนี้ก็เฮ้ยลึกซึ้งนะ เพราะว่าถ้าคุณไปลงแข่งในเกมที่คุณสู้ไม่ได้ หรือคุณมีแต้มต่อที่น้อย หรือคุณเสียเปรียบเนี่ย ไปก็เหนื่อยไปก็ตายนะครับ เคยฟังคุณอนันต์เล่าถึงเรื่องหนึ่งนะฮะ เรื่องที่เขาทำร้านอาหาร เขาเคยทำร้านอาหารด้วยนะครับ เปิดในห้างเลยนะฮะ เขาบอกก็ลองทำดูเห็นคนอื่นทำแล้วก็รุ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ สุดจบปีเนี่ย ปีหนึ่งปีนั้นเนี่ยเขาทำหนึ่งสาขาลองทำอยู่ แล้วก็กำไรเนี่ยกำไรหนึ่งล้านบาทครับ คำถามคือกำไรหนึ่งสาขาหนึ่งล้านบาท ถ้าเปิดสิบสาขายี่สิบสาขา เฮ้ยก็น่าจะกำไรเยอะขึ้นถูกไหมเป็นเราก็เออน่าทำไหมเป็นคุณน่าทำไหมหาค่าใช้จ่ายแล้วนะ ก็ดูดีถูกไหมแต่คุณนั้นบอกว่าปิดเลยครับ เพราะว่าอะไรครับ โอ้โห กว่าจะทำร้านอาหารนี่มันยุ่งมาก detail มันเยอะเงื่อนไขมันเยอะได้หนึ่งล้านบาทเหนื่อยขนาดนี้ใช่เหรอปิดดีกว่านะเหนื่อยนะครับ ผมเห็นอะไรไหมเห็นถึงการเลือกครับ ที่จริงเนี่ยเวลาที่คนสำเร็จลงสูงเนี่ยรวยมากๆเนี่ยเขาสามารถเลือกสิ่งที่ดีกว่าได้ถูกไหมดีกับดีกว่า เอ้ยคนอันนี้เลือกยากนะ ไม่ใช่ดีกับห่วยไงดีกับห่วยนี่คนก็เลือกถูกแต่ว่าดีกับดีกว่าเขาเลือกอะไรเขาบอกถ้าธุรกิจเนี่ยมันสเกลไม่ได้ทำสาขาเดียวยังเหนื่อยขนาดนี้จะเพิ่มเป็นสิบเป็นร้อยเป็นพันเนี่ยโหเหนื่อย ยากปิดดีกว่าจบเลยนะครับบางคนบอกเฮ้ยร้านนึงก็เอานะแต่ว่านี่ไงไม่ใช่คุณอนันต์ อัศวโภคินไงครับต่อไปเรามาดูธุรกิจของคุณอนันต์ดีกว่านะครับว่าเขาทำอะไรนะที่ผมอยากจะพูดถึงเนี่ยเขามีอย่างธุรกิจด้วยกันหนึ่งคือ Land and House ถูกไหมครับ Developer สร้างบ้านขายนะครับสองคือ Quality House ก็คล้ายๆกันนะครับธนาคาร Land and House แล้วก็บริษัท Home Pro นะ Home Pro นี่ก็สุดยอดถูกไหมฮะอันนี้ที่เล่าไปแล้วเนาะว่าโมเดลธุรกิจดีมากนะครับซึ่งขอพูดถึงอันหนึ่งกันนั่นคือ Terminal ยี่สิบเอ็ด นะครับ Terminal เนี่ยเป็น ห้างที่คุณอนันต์แบบว่าก็ค่อนข้างผันตัวมาทำเหมือนกันนะเพราะว่าไม่ได้เคยทำมาก่อนไอ้ตัว Terminal เนี่ยครับอยู่ตรงอโศกนะครับที่ตรงนี้เนี่ยก็โอ้โหแย่งชิงกันเยอะนะครับสิ่งที่ทำและแตกต่างจากคนอื่นก็คือว่าเขาเนี่ยนะครับทำเป็นห้างที่แบบ โอท็อป เอส เอ็ม อี รายย่อยอะไรอย่างเงี้ยคือของ local อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดในช่วงนั้นเนี่ยคุณนันบอกว่าเมื่อมันมีประเด็นเรื่องของเอ่อในสยามห้างในสยามที่โดนไฟไหม้อะไรพวกนี้ครับคนก็เลยไม่มีห้างอยู่นะครับที่สถานีราชประสงค์มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับเขาก็เลยย้ายมาอยู่ตรงเทอร์มินอลของคุณอนันต์นี่แหละแล้วก็แบบร้านซอยเล็กๆเลยได้ค่าเช่าที่ไม่แพงมากแล้วก็ขายของ local ขายของกึ่งๆแบบ เอส เอ็ม อี อะไรอย่างเงี้ยฮะซึ่งถ้าหากดูภาพรวมจริงๆเนี่ยมันดูเสียเปรียบห้างอื่นเหมือนเพราะว่าห้างอื่นเนี่ยอาจจะเอาแบรนด์เนมอาจจะเอาเอ่อ พวกแบรนด์ใหญ่ๆร้านใหญ่ๆดังๆมาลงถูกไหมแต่นี่ของ เอส เอ็ม อี มันอยู่ในห้างมันจะน่าเดินไหมเนี่ยนะครับแต่กลับกันนะแต่กลับกันครับหนึ่งคือฝรั่งชอบเออไปเดินห้างแบรนด์ อะไร global brand ก็เห็นเยอะนะแต่ฝรั่งเจอแบรนด์ local เอส เอ็ม อี ไทยมีผ้าไหมผ้าทอหอมน้ำหอมอะไรเงี้ยกลับชอบกับโดนใจก็เลยแบบดึงฝรั่งมาได้ค่อนข้างเยอะนะครับ และกลยุทธ์ที่เขาใช้คือกลยุทธ์เขาเรียกว่าแทงน้ำกลยุทธ์แทงน้ำคืออะไรนะฮะเขานำเอา food court นะครับหรือว่าก็คือร้านอาหารที่แบบต่อคูปองอะนะฮะอยู่ข้างบนสุดและทำให้ราคามันถูกที่สุดครับ โดยบอกกับทางผู้จัดการเขาบอกว่า food court เนี่ยนะในชั้นทั้งหมดนะคุณต้องทำยังไงก็ได้ให้ขาดทุนนะครับ ถูกต้องครับขาดทุนครับ หมายความว่าเขาอาจจะเก็บค่าเช่าน้อยมากหรือแทบจะไม่เก็บเลยเพื่อให้ food court ข้างบนเนี่ยนะครับหรือร้านอาหารข้างบนเนี่ยที่มันเยอะมากเนี่ยราคาถูกขายราคาถูกได้เขาบอกว่า รถยนต์ต้องเติมน้ำมันครับรถยนต์ต้องเติมน้ำมัน แต่คนก็ต้องกินข้าวไงดังนั้นเนี่ยอยู่ตรงสุขุมวิทเนี่ยนะครับมันมีออฟฟิศเยอะมาก ถ้าคนต้องกินข้าวแล้ว ตรงของแลนเออตึกเทอร์มินอลเนี่ยราคาถูกสุดคนต้องแห่มาเข้ามากินข้าวชั้นบนสุดถูกไหมฮะและแทงน้ำคืออะไรแทงน้ำคือแบบเดี๋ยวคนก็ต้องไหลเดินลงไปเองห้างเราก็จะคึกคักเองอะไรประมาณนี้ซึ่งตรงเนี้ยเขายอมขาดทุน สามถึงห้า ปีแล้วเพื่อให้แบบว่าคน ราคาถูกสุด ซึ่งเนี้ยผมเห็นเพื่อนฝรั่งผมบอกว่ากินไหนดี แล้วก็เขาก็เหมือนเขาก็ search ในพวกแอปของเขาเช่นอะไรเหมือนไทยว่าวงในอะไรเงี้ยว่าแบบเหมือนไกด์อ่ะบอกเทอร์มินอลเนี้ยอร่อยนะอยู่กลางเมืองนะแล้วก็ราคาถูกนะชั้นบนนะเออไปกินได้ ซึ่งก็มันก็โดดเด่นไงซึ่งคนมาเที่ยวเนี่ยก็จะดูรีวิวแล้วก็จะมากินตรงเนี้ยนะครับซึ่งหากมองในภาพดีก็เหมือนกับน้ำในแท้งจริงนะน้ำอยู่ข้างบนใช่ไหมแล้วก็ไหลมาลงชั้นล่างๆเนี่ยเอาน้ำเข้าไปข้างบนก่อนเออก็เจ๋งนะคิดได้ไงนะครับซึ่งใน Terminal Twenty One เนี่ยก็ประสบความสำเร็จอย่างมากนะผมได้ฟังอีกแล้วนะครับเขาก็เอา Terminal เนี่ย เอ่อพอได้ค่าเช่าเนี่ยก็ไปขายเข้ากอง REIT อะไรเงี้ยกอง property fund นะแล้วก็ได้เงินกลับมาทำต่ออะไรเงี้ยก็เขาบอกโอ้โหเพิ่งรู้มันได้เงินเยอะขนาดนี้นี่เองนะมิน่าแล้วก็ถึงทำเงินเยอะอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ขยายไปพัทยาโคราชล่าสุดเนี่ยพระรามสามเนี่ยก็จะเปิดแล้วนะครับซึ่งหากพูดถึงในโลกเศรษฐกิจในปีหกสามเนี่ยนะครับที่เกิดเรื่องของหนี้ครัวเรือนสูงอะไรตรงนี้ถูกไหมฮะคุณนั้นบอกว่าเฮ้ยเออมันเป็นช่วงที่ที่ดีสำหรับคนที่จะซื้อของดีราคาถูกกันนะครับก็อย่างที่รู้กันนะครับว่ามันช่วงหนึ่งคือ developer เองก็ต้องร้อนเงินนะรีบขายนั้นคุณจะได้ของที่ราคาถูกบางครั้งเนี่ยจับไม่ได้นะทำอะไรอะไรแบบนี้ครับซึ่งก็ดีสำหรับคนซื้อนะฮะคุณนันยังมองในแง่ดีนะบอกว่าเออแม้กำลังซื้อเนี่ยจะฝืดลงแต่ก็มีปัจจัยบวกเยอะเช่นดอกเบี้ยต่ำไงราคาที่ดินเริ่มตกโตช้าลงนะหรือแบบบางทำเลเนี่ยเออแบบไม่ได้ไม่ได้แพงขึ้นแม้กระทั่งลดลงด้วยซ้ำนะซึ่งก็เป็นโอกาสดีในการซื้อเข้าพอร์ตในการพัฒนาต่อในอนาคตวันที่แบบตลาดมันบูมเนี่ยคุณก็จะมีต้นทุนที่ถูกแล้วก็อาจจะขายได้แพงในอนาคตได้ครับแล้วก็ทิ้งท้ายเอาไว้นะครับว่าต่อให้เศรษฐกิจแย่ข้างนอกจะดูบัดซบแค่ไหนเนี่ยคุณอย่าไปโฟกัสข้างนอกมากอย่าไป panic แบบเฮ้ยอย่ากลัวว่าจะเกิด การเมืองไม่ดีหรือว่าจะเกิดการประท้วงหรือว่าจะเกิดเศรษฐกิจใจเย็นๆครับคุณนายบอกใจเย็นเลยนะครับมาดู พวกโฟกัส detail เล็กๆดีกว่าว่าเราจะแข่งขันยังไง จุดแข็งของตัวเราจุดอ่อนตัวเราจะปรับปรุงพัฒนาตัวเราอย่างไงดีกว่าที่ไปโฟกัสข้างนอกนั่นนะครับ และนี่คือมุมมองของคุณอนันต์ อัศวโภคินที่มาเล่าให้ฟังในคลิปนี้นะครับ สรุปเนี่ยผมผมชอบส่วนตัวเนี่ยผมฟังคลิปคนนั้นเยอะ แล้วก็ชอบในมุมมองนะว่าอสังหาเนี่ยมันคือการดึงดูดผู้คนเข้ามาเขาจะมีที่เรียกว่า loss leader นะครับหรือว่าตัวที่ ต้องขาดทุนเพื่อที่จะเอาคนอื่นเข้ามาได้ก็ loss leader เกิดแกต้องขาดทุนเพื่อให้คนอื่นเขาขายได้ นั่นก็คือโมเดลแทงน้ำของคุณอนันต์นั่นเองนะครับ เอาจริงเนี่ยใครชอบอสังหาต้องไปฟังคุณอนันต์เยอะๆนะแบบไปดูคลิปเยอะเลย ซึ่งซึ่งดีแล้วคุณก็จะว้าวเจ๋งนะครับเอาเร็วนี้ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้คนที่คุณรัก อยากจะฟังใครต่อเอ้ยลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยอยากจะฟังเรื่องราวอะไรที่ดงที่ดินบ้านตึกแถว หรือว่าจะฟังข้อมูลอะไรก็ลองพิมพ์มาบอกหน่อยบางครั้งช่วยๆกันคิดแล้วกันนะคิดไม่ออกแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ